คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า3 1 8จะน้อยกว่า589% 589%จะน้อยกว่า7 2 3 723จะน้อยกว่า870%จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19%และแถว20% 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสามตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1สิงหาคม2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว23งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่5บวกด้วยแถวที่7และบวกด้วยแถวที่11 3ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ3ตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16สิงหาคม2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่31กรกฎาคม2566 5บวก2เป็น7 7บวก8เป็น15 15บวก8เป็น23 23บวก8เป็น31ก็จะได้เลขดับ1 เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่16สิงหาคม2,566ออก7,8,2 1. ไม่มีในสามตัวบนนับสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบน3า6ได้เลขดับ7 7ก็ไม่มีใน3ตัวบนนับ3ตัวบนเป็นงวดที่23าติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่1น,นี้เราจะได้เลขดับสตัวบนงวดวันที่1สิงหาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กรกฎาคม2567 3บวก0เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12ก็จะได้เลขดับ2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่2บวกด้วยแถวที่7บวกด้วยแถวที่10และบวกด้วยแถวที่15ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ3ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16สิงหาคม2566กก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่31กรกฎาคม2566 2บวก6เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก1เป็น14ก็จะได้เลขดับ4เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่16สิงหาคม2566ออก7 8 2 4ไม่มีใน3ตัวบน ดับสตัวบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนเพื่อนเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆนก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนสามสาหได้เลขดับเก้าเก้าก็ไม่มีในสามตัวบนนับสามตัวบนเป็นงวดที่23าติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กรกฎาคม2567 3บวก6เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก3เป็น12 12บวก1เป็น13ก็จะได้เลขดับ3ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่1บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่11และบวกด้วยแถวที่13ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 3. ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16สิงหาคม2566กก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่31กรกฎาคม2,566 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก6เป็น24ก็จะได้เลขดับ4เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่16สิงหาคม2,566ออก7,8,2 4ไม่มีใน3ตัวบน นับสาตัวบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนสามสามหกได้เลขดับเจ็ดเจ็ดก็ไม่มีในสามตัวบนนับสามตัวบนเป็นงวดที่ยี่สิบสามติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกหเป็น7 7็เบวกสเป็น10 10ิบวกสเป็น14ก็จะได้เลขดับสถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดสตัวบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด 0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l ลน์ i อของผมนะครับ ad619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน qr code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อ,ตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุ็ลนเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยรลย์ไอดีของผมนะครับ a d 8 1 2 c x w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ